สวัสดีค่ะ คลิปนี้พาจะพาทำชะอมไข่เจียวค่ะ ทำไม่ยากแต่จะทอดยังไงให้ออกมาหนานุ่มกรอบนอกนุ่มในสีสวยแบบนี้ค่ะ ส่วนผสมและวิธีการทำมีอะไรบ้าง เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ การทำชะอมไข่เจียวค่ะ ก่อนอื่นเราจะมาเตรียมในส่วนของไข่ที่ไว้ชุบทอดชะอมก่อนนะคะ ใช้ไข่ไก่ค่ะ พอตอกไข่ใส่ชามเสร็จเรียบร้อยนะคะ จากนั้นเราจะมาปรุงรสค่ะ ด้วยน้ำปลานะคะ ซอสฝาเขียวค่ะ ตามด้วยน้ำมันหอยค่ะ น้ำตาลตัดเค็มนิดหน่อยค่ะ ใครไม่ชอบไม่ต้องใส่นะคะ จากนั้น ตีไข่ให้แตกให้เข้ากันดีค่ะ ให้ส่วนผสมทุกอย่างละลายเข้ากันดีนะคะ รสชาติก็ปรุงได้ปรับได้ตามชอบเลยค่ะ พอเราคนส่วนผสมทุกอย่างละลายเข้ากันดีแล้วค่ะ แตะชิมดูรสชาติได้ค่ะ เค็มได้ที่นัวได้ที่หรือยังนะคะ พอได้ที่แล้วจากนั้นเราจะนำไปชุบชะอมทอดกันเลยค่ะ จากนั้นเราก็เตรียมชะอมนะคะ ที่เราล้างทำความสะอาดแล้วก็เด็ดเอาแต่ยอดอ่อนๆค่ะ ใส่ชามนะคะ ใส่ถ้วยแบบนี้ค่ะ จากนั้นเราก็ตักไข่ที่เราผสมไว้ใส่ลงไปค่ะ แล้วแต่ใครจะเอาไข่หนามากน้อยนะคะ ก็ใส่ประมาณประมาณเกือบสามทัพพีค่ะ แล้วก็คนให้เข้ากันค่ะ จากนั้นก็ไปตั้งกระทะน้ำมันทอดได้เลยค่ะ ตั้งกระทะเปิดเตาค่ะ พอร้อนใส่น้ำมันลงไปค่ะ รอให้น้ำมันร้อนดีนะคะ พอกระทะน้ำมันของเราร้อนได้ที่ค่ะ จากนั้นก็ใส่ชะอมที่เราเตรียมไว้เมื่อกี้ค่ะ จากนั้นก็เกลี่ยชะอมออกค่ะ ใส่ไข่เยอะๆหนาๆก็อร่อยนะคะ แต่ถ้าเกิดใครชอบบางๆก็ใส่ไข่น้อยค่ะ ปรับได้ตามชอบเลยนะคะ ต่ออีกข้างหนึ่งสุกเหลืองก่อนค่ะ เดี๋ยวเราค่อยกลับนะคะ พออีกข้างหนึ่งเหลืองดีนะคะ งั้นเรากลับค่ะ กลับแล้วก็ทอดอีกข้างหนึ่งต่อให้สุกเหลืองได้ที่ตามที่ต้องการค่ะ ถ้าเกิดแผ่นหนากลัวข้างในไม่สุกก็ใช้ทัพพี ทำแบบนี้ค่ะ ไข่ข้างในจะได้สุกนะคะ แล้วก็กดเอาไข่ออกมาค่ะ พออีกข้างหนึ่งสุกเหลืองนะคะ ก็กลับอีกข้างหนึ่งค่ะ กลับไปกลับมาจนสองข้างสุกเหลืองกรอบได้ที่ตามที่ต้องการ ใครจะเอาเหลืองมากเหลืองน้อยกรอบมากกรอบน้อยตามชอบนะคะ พอเราทอดทั้งสองข้างสุกเหลืองกรอบได้ที่ตามที่ต้องการค่ะ ก็ตักขึ้นใส่ตะแกรงพักสะเด็ดน้ำมันไว้นะคะ เดี๋ยวเราค่อยไปหั่นดูกันค่ะ เดี๋ยวเราจะมาหั่นดูกันนะคะ มีดใช้มีดที่คมๆยาวๆหน่อยค่ะ ใครจะหั่นเป็นชิ้นเล็กใหญ่มากน้อยก็ตามชอบนะคะ นะคะ นะคะ หนาๆนุ่มๆกรอบนอกนุ่มในนะคะ จัดใส่จานพร้อมเสิร์ฟพร้อมทานคู่กับน้ำพริกกะปิแซ่บๆค่ะ นะคะ ชะอมไข่เจียวของเราก็พร้อมเสิร์ฟพร้อมทานแล้วค่ะ ยิ่งทานคู่กับน้ำพริกกะปิแซ่บๆรับรองข้าวหมดหม้อแน่นอนค่ะลองไปทำดูค่ะสูตรนี้สูตรทำเยอะนะคะไข่สิบห้าฟองค่ะใครจะทำไปทำบุญที่วัดนี้ได้เลยนะคะลองไปทำดูค่ะถ้าชอบก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดลูกกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของแพรวด้วยนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ